119 บรรดาบุคคลเหล่านั้น บุคคลเปรียบด้วยห้วงน้ำสี่ชนิดเป็นอย่างไร ห้วงน้ำสี่ชนิดคือ ห้วงน้ำตื้นเงาลึกหนึ่ง ห้วงน้ำลึกเงาตื้นหนึ่ง ห้วงน้ำตื้นเงาตื้นหนึ่ง ห้วงน้ำลึกเงาลึกหนึ่ง 120 บุคคลผู้เปรียบด้วยห้วงน้ำสี่ชนิดเหล่านี้มีปรากฏอยู่ในโลก ก็ฉันนั้นเหมือนกัน บุคคลมีสี่จำพวกเป็นอย่างไร บุคคลตื้นเงาลึกหนึ่ง บุคคลลึกเงาตื้นหนึ่ง บุคคลตื้นเงาตื้นหนึ่ง บุคคลลึกเงาลึกหนึ่ง 1. บุคคลตื้นเงาลึกเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้มีการก้าวไปข้างหน้า ถอยหลัง แลตรง เหลียวซ้ายแลขวา คูเข้าเหยียดออก ทรงสังฆาติบาทและจีวร น่าเลื่อมใส บุคคลนั้นไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ ละถึง นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา บุคคลอย่างนี้ชื่อว่า บุคคลตื้นเงาลึก ห้วงน้ำตื้นเงาลึกนั้นแม้ฉันใด บุคคลนี้ก็มีอุปมาฉันนั้น 2. บุคคลลึกเงาตื้นเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้มีการก้าวไปข้างหน้า ถอยหลัง แลตรง เหลียวซ้ายแลขวา คูเข้าเหยียดออก ทรงสังฆติบาทและจีวร ไม่น่าเลื่อมใส บุคคลนั้นรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ ละถึง นี้ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา บุคคลอย่างนี้ชื่อว่า บุคคลลึกเงาตื้น ห้วงน้ำลึกเงาตื้นนั้นแม้ฉันใด บุคคลนี้ก็มีอุปมาฉันนั้น 3. บุคคลตื้นเงาตื้นเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้มีการก้าวไปข้างหน้า ถอยหลัง แลตรง เหลียวซ้ายแลขวา คูเข้าเหยียดออก ทรงสังฆติบาทและจีวร ไม่น่าเลื่อมใส บุคคลนั้นไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ละถึง นี้ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา บุคคลอย่างนี้ชื่อว่า บุคคลตื้นเงาตื้น ห้วงน้ำตื้นเงาตื้นนั้นแม้ฉันใด บุคคลนี้ก็มีอุปมาฉันนั้น 4. บุคคลลึกเงาลึกเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ มีการก้าวไปข้างหน้า ถอยหลัง แลตรง เหลียวซ้ายแลขวา คู้เข้าเหยียดออก ทรงสังคติ บาทและจีวร หน้าเริ่มใส บุคคลนั้นรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ละถึง นี้ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา บุคคลอย่างนี้ชื่อว่า บุคคลลึกเงาลึก ห้วงน้ำลึกเงาลึกนั้นแม้ฉันใด บุคคลนี้ก็มีอุปมาฉันนั้น บุคคลผู้เปรียบด้วยห้วงน้ำสี่ชนิดเหล่านี้มีปรากฏอยู่ในโลก